กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสาย deck Hope Weapon บ้างนะครับผมนั่นก็คือ Hope ติดอุปกรณ์นั่นเองนะครับ เราจะเล่นคู่กับตัวของ ZEXAL Weapon นะครับผมซึ่ง skill นี้เนี่ยก็จะเป็น skill ที่เราทำตาม quest ครับผมและจะได้มาใช้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอหา drop นะ โดยหลักๆนะครับผมเราจะสามารถใช้ skill นี้ได้ก็คือเมื่อเรา life point ต่ำกว่า 2,000 นะครับ จากนั้นเราจะทำการเปลี่ยนร่างเข้าสู่ร่างไซอัลทันทีนะครับ และเมื่อทุกครั้งเมื่อทำการจั่วการ์ดนะครับผมเราจะสามารถครับผมเลือกหาการ์ดแถว Z Weapon นะครับผม monster ครับผมจากใน deck นะครับผมก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาใบไหนขึ้นมือนะครับผมสามารถเลือกกำหนดได้เลยว่าจะอยากได้ใบไหนขึ้นมือนะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมเรายังสามารถทำการ play การ์ดครับผมอัญเชิญแบบพิเศษได้อีกหนึ่งครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือนอกจากการลงปกติแล้วเรายังสามารถใช้ skill ในการลงได้ด้วยนะ ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากครับ และก็เริ่มต้นนะครับผมเราก็จะได้ในส่วนของโฮปเล่นะครับผมใส่เข้าไปใน deck เพิ่มอีกใบหนึ่งใน Extra Deck ครับ นะดังนั้นเนี่ยก็คือเราไม่ต้องใส่โฮปเล่ใน Extra Deck แล้วเพราะว่า skill ได้เตรียมโฮปเล่ไว้ใน Extra Deck ให้เราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องหาจริงก็คือโฮปครับผมอันนี้ต้องมีใช้นะครับนะโฮปต้องติดอย่างน้อย1ใบครับ เราจะเล่นคู่กับ deck สาย Wind Up นะครับผมทำไมถึงเล่นคู่กับ Wind Up นะครับผม Wind Up เป็น deck ที่สามารถเล่น Xyz ครับผมตั้งแต่ rank 3 rank 4 rank 5สามารถเล่นได้ตามใจชอบเลยนะครับผมดังนั้นเราก็สามารถใช้ตัวของ Leo Arm ครับผมตรงส่วนนี้ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือโดยและก็เช่นเดียวกันเป็น deck ที่ special ครับผมมอนได้เยอะมาก ดังนั้นเราสามารถใส่พิสมาครับผมไปอีกหนึ่งใบได้นะครับเป็นการ์ดไพ่ไม้ตายของเราอีก deck หนึ่งนะ และเช่นเดียวกันนะครับผม deck Wind Up นะครับผมหลักๆ แล้วเนี่ยก็คงจะต้องหาว่าการ์ดใบไหนสำคัญนะครับผมเอาจริงแล้ว ใบ มันก็สำคัญทุกใบนะ เริ่มต้นนะครับผมในส่วนของ Shark ก่อนนะครับ Wind Up ใบนี้ครับผมเราสามารถทำการเพิ่มลดเลเวลตัวเองได้ครับผมใน1 turn นะครับและก็เช่นเดียวกันทุกครั้งเมื่อมี monster Wind Up ครับผมอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษก็ตาม เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือนะครับผมทำให้เราสามารถจะอัญเชิญ Xyz ได้ง่ายขึ้นนะ และเช่นเดียวกันนะครับผมWind Up Rat ครับผมก็เมื่อการ์ดใบนี้ครับช่วง main phase นะครับผมให้เราเลือกทำการเลือกเป้าหมาย Wind Up ในสุสานนะครับผมและจากนั้นการ์ดใบนี้จะเปลี่ยนจากสภาพตั้งโจมตีเป็นตั้งป้องกัน และอัญเชิญ monster ครับผมตัวนั้นเข้ามา เราสามารถใช้เฟกการ์ดใบนี้ได้แค่ 1 ครั้งต่อการหงายหน้าในสนามนะครับ พูดง่ายก็คือถ้ามันไม่ลงสุสานเนี่ยหรือมันไม่จับคว่ำเนี่ยเอฟเฟกเราก็ใช้ไม่ได้แล้ว 1 ครั้งต่อ 1หงายหน้าในสนามก็ถือว่าเหลือเฟือครับ ต่อไปครับผม Wind Up Rabbit ครับ ในช่วง turn ของใครก็ได้ เราสามารถเลือกเป้าหมาย Wind Up monster ครับผมและทำการรีมูฟการ์ดใบนี้ไป และการ์ดใบนี้จะกลับมาในช่วง Standby Phase ครับ ข้อดีของการ์ดใบนี้คือมันหนี target ได้นะครับผมเวลาฝ่ายตรงข้ามเล็งเป้าหมาย target อะไรขึ้นมาเนี่ยเราสามารถจะสั่งหนีการ์ดใบนี้ได้นะครับและเช่นเดียวกันการ์ดใบนี้มันจะกลับมาในช่วง Standby Phase ครับผมทำให้เรามั่นใจว่าเริ่มต้นเรามี monster ไว้ทำการ Xyz ชัวร์ๆนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือการ์ดเยียยิงแข็งหลังนะครับผมใช้การ์ด Galaxy Psycho นะครับตัวส่วนนี้อันนี้อะไรก็ได้นะแต่แนะนำนะครับผมว่าใช้ อันนี้อยู่ที่การควบคุม life กันละกันนะครับต่อมาครับผมเป็น Factory นะครับผม Win Up Factory ทุกครั้งที่ Monster Win Up มีการใช้เฟกนะครับผมเราสามารถ search หาการ์ด Win Up นะครับผมเลเวลต่ำกว่า 4 จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับมาเป็นการ์ด search ที่ดีมากนะ ถัดมา Karma Cut ครับผมก็คือการ์ดอะไรก็ได้ที่ขัดขวางฝ่ายตรงข้ามครับผมก็เลือก Karma Cut นะครับ ถัดมาครับผมก็คือกับดักโซลามอนนะครับผมก็เคาน์เตอร์อะไรก็ได้ครับผมเวทมนต์กับดักนะครับผมนะและก็ หรือ effect monster นะครับผมแต่ต้องมีการจ่าย life ถึง 3,000 นะครับและทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งซะข้อดีของการ์ดใบนี้ครับผมก็คืออย่างที่บอกครับผมเราจะเล่นคู่กับ skill ของ Weapon นะครับผม ZEXAL Weapon นะครับดังนั้น skill นี้จะทำงานเมื่อเรา life point ต่ำกว่า 2,000 เอาง่ายคือเราเปิดการ์ดใบนี้เคาน์เตอร์ทีเดียวเราเปลี่ยนร่างได้เลยนะครับและเช่นเดียวกันนะครับเราสามารถเล่นคู่กับโฮปเลได้ด้วยเพราะว่าโฮปเลเนี่ยจะใช้ skill ได้ก็คือ life เราต้องต่ำกว่า 1,000 นะครับดังนั้นเนี่ยเปิดการ์ดใบนี้เคาน์เตอร์ปุ๊บเนี่ย turn หน้าเรียกโฮปเลกระทืบได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับและแน่นอนนะครับผมตัวของพิทมาเนี่ยต้องใช้ monster 3 ตัวในการบูชายัญเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้นะครับผมและไม่สามารถอัญเชิญแบบวิธีการอื่นได้นะและเมื่อการ์ดใบนี้หงายหน้าในสนาม monster ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวจะ ride effect ผลทันทีนะครับและเช่นเดียวกันใน1 turn ครับผมเราสามารถเลือกเป้าหมาย monster ฝ่ายตรงข้ามมาทำการสวมใส่ให้การ์ดใบนี้ได้นะครับซึ่งเราสามารถสวมได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับผมและก็การ์ดใบนี้พลังโจมตีนะครับผม จะเพิ่มเข้ากับพลังโจมตีของ monster ที่เราควบคุมมาใช้นะครับ โอเคนะ ก็ถือว่าโหดนะครับ ไว้จากการปิดเอฟเฟกครับผมจากการปิดเอฟเฟกแล้วก็ทำการกระทืบฝ่ายตรงข้ามได้สบายๆนะ <coughs> โดยหลักๆครับผมการที่ทำให้ Wing-up ครับผมมี monster นะถึง3ใบครับผมเพื่อใช้นะครับผมก็จะใช้การ์ดใบนี้นะ ทำการถอด overlay บนการ์ดใบนี้ครับ <coughs> ทำการถอด overlay จากการ์ดใบนี้นะครับผมและแน่นอนนะครับผมเลือกเป้าหมายนะครับผม Wing-up นะครับผมจากใน deck ครับผมอัญเชิญเข้ามาในสนามนะครับ monster Wing-up นะครับผมที่ถูกทำลายนะครับผม โอเคอัญเชิญจาก deck ได้ครับผมและทุกครั้งที่ monster Wing-up ครับผมในสนามถูกทำลายนะครับผมและตกลงสุสานนะครับผมเราสามารถถอด overlay บนการ์ดใบนี้ครับผมเลือกเป้าหมายการ์ดใบนั้นเอากลับขึ้นมือได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ไอตัวนี้ไม่รอดครับผมเสร็จเป็นตัวแรกเลยนะครับนะ แน่นอนนะครับผมเขาก็คงจะตีตัวนี้ก่อนนะซึ่งมันเป็นการอัญเชิญ monster นะครับผมนะอัญเชิญ monster จากใน deck เข้ามาซึ่งเราจะอัญเชิญตัวนี้เข้ามาแรดนะครับเพราะว่าแรดเนี่ยจะเป็นการดึงการ์ดในสุสานเข้ามาอีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยก็คือเรียกใบนี้มา1ใบเรียกแรดมา แล้วก็เรียกแรดครับผมเรียกการ์ดในสุสานทีนี้เราก็มี monster 3ใบละ ทีนี้ก็ combo ง่ายๆนะครับส่วน rank 4นะครับผมก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับผมว่าการ์ดใบนี้เราสามารถที่จะดึงการ์ดครับผมขึ้นมาจากสุสานแล้วก็เชิญจากพิเศษจากบนมือได้ดังนั้นเราก็สามารถ play rank 4จากการ์ดใบนี้ได้นะครับและเช่นเดียวกัน rank 5ครับผมการ์ดใบนี้มันสามารถ up ขึ้นเลเวลตัวเองได้นะครับผมก็สามารถ up ขึ้นได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเล่นยากๆนะครับผมรู้สึกมันเล่นยากก็อาจจะเปลี่ยน Rabbit ครับผมเป็น Wing-up rank 4ไปเลยก็ได้นะครับผมนะ rank 4ที่เขาจะนิยมเล่นกันก็จะเป็นใบนี้นะครับผมนะโซเยอร์นะครับผมเพราะว่าเขาสามารถเพิ่มเลเวลตัวเองได้นะครับผมแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มเป็น 2,200 ด้วยนะก็ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่หวังผลได้นะครับในส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดใช้ Rabbit ก็คือเราจะการันตีไงนะในเรื่องการมี monster นะครับผมคาในสนามนะครับในช่วง Standby Phase นะครับ ว่าแล้วก็ปะ ธีม Wing-up นะครับผมก็เป็นธีมที่ยอมรับว่าค่อนข้างจะถึกทายยากนะครับผมนะและถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเคลียร์ไม่หมดขึ้นมาเนี่ยเข้า turn ปุ๊บเราก็เปลี่ยนร่างนะครับผมเอาพิสมาครับผมไล่กระทืบได้เลย มือค่อนข้างจะซวยนิดนึงลงไป search field นะครับผมใช้เอฟเฟกครับปึ๊บรีมูฟตัวเองไปเอฟเฟกทำงานดึงการ์ดขึ้นมือนะครับ หมอบการ์ดอีก2ใบนะครับแน่นอนครับผมการดึงการ์ดขึ้นนี้ทำให้ Karma Cut เรามีในมือนะครับก็โอเคเหมือนกันนะ เป็น Cyber Dragon นะครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่ตีนะครับผมเข้า turn จั่วการ์ดนะครับผมลงมาทำการอันเทิร์น exit ครับ exit เรียบร้อยนะครับผมดึงครับจากใน deck เข้ามาเรียกแรดนะครับผม tap search ขึ้นมือต่ออีกหนึ่งทีนะครับ tap แรดนะครับผมดึงและปิดเข้ามาในสนาม โอเคนะครับผมตีหวดไปหนึ่งทีซะ ส่งการ์ดมานะครับผมรีมูฟเรียก Cyber Dragon นะครับ Karma Cut ตัดหน้าไปหนึ่งทีนะครับฝ่ายตรงข้ามรีมูฟก็จบนะครับผมเอฟเฟกไม่ทำงานตีสบายเลย ถึงโคลอดครับ คิเมล่านะครับ ดึงการ์ดลงสารนะครับผมเมื่อการ์ดไปที่สุสานก็ แน่นอนนะครับผม นะเราก็รีมูฟไปแล้วก็จบนะครับเข้า turn เราก็ดึงการ์ดแล้วก็กระทืบซ้ำได้เลย กลางเวทก่อนลงไปหมอบโอเคนะครับตรงส่วนนี้ก็เป็นอีกมุกหนึ่งนะไม่ต้องรีมูฟก็ได้เราก็รอให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับค่อยมา ก่อนจะตีเราก็รีมูฟตัวเองได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดความจริงเราปล่อยตายเพราะผมถือ Rabbit บนมือแล้วดังนั้นผมก็ปล่อยแล้วก็ดึง Rabbit เข้ามาแค่นี้เอง ลงไปนะครับผม ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมดึงการ์ดนะครับแรดครับ tap แรดนะครับผมดึง Rabbit นะครับอ๋อดึงไอเฟกมาด้วยนะครับ Factory ด้วยนะปึ๊บต่อนะครับ ผมตั้งป้องกันและหวดไปนะครับผมดออิ่งนะครับผมโอเคเดาถูก คาม่าคัดทิ้งซะตัดไปนะครับ ฟิวชั่นครับ แปะ spear ตีเข้าไปนะครับผมเอฟเฟกต์ทำงานนะถึงตีทะลุนะครับผมแต่เอฟเฟกต์ของเราก็ทำงานเหมือนกันระเบิด field มันซะ เคลียร์ field ก่อนเพื่อความสบายใจ ลงและบิดไปนะครับ ลงไปอีกทีนึงนะครับ Factory search ขึ้นมืออีกทีหนึ่ง ฝ่ายตรงข้ามก็ยอมไปซะก่อนนะครับปิดเกมหนีเลย หงายหน้าให้เรียบร้อยตั้งโจมตีเลยครับ เซราไนท์นะครับ และบิด2ใบครับ เคลียร์แผงหลังก่อน โอเคนะครับต่อเลย อีกที่ หวดคู่ครับ การ์ดใบนี้ครับผมทุกครั้งที่เกิดถูกทำลายขึ้นมาเราสามารถถอด overlay บนการ์ดใบนี้ได้นะและจากนั้นจะไม่ถูกทำลาย1ทีนะครับและตอนจบ turn ครับผมหากเรามีการใช้เฟกของการ์ดใบนี้สามารถทำลายการ์ดในสนามได้นะครับก็เป็นหนึ่งใบที่ดีเลย มาต่อนะครับ Factory ครับผม search ขึ้นมืออีกทีหนึ่งนะ ทำลายแผงหลังอีกทีครับ หวดนะครับและหวดไปโดนรีมูฟนะครับ เราไม่ตีนะเพราะว่าเขาเหลือ 2001 ครับผมเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนร่างนะครับดังนั้นเราก็เลยไม่ตีนะ ฝ่ายตรงข้าม มานะครับผมคาจิคาจินะครับผมเอาไปเลยครับผมคาม่าคัตครับ จบเลยนะครับ เด็กนี้ค่อนข้างจะตอดเก่งอยู่แล้วนะ โซลมอน2ใบนะครับผมเล่นเอากรีดเลย จั่วการ์ดมาก่อนนะครับผมทำลาย ลง Factory ไปนะครับ ลงไปนะครับใช้เฟกครับดึงการ์ดขึ้นมือ และหวดไปสดๆเลย 1,500 นะครับผมหมอบโซลมอนไว้1ใบนะแต่คงไม่ใช้ละเพราะ deck นี้เป็น deck ยิง life นะครับ จั่วการ์ดมานะครับผมคอนฟลิกต์ซิเซโคยิงแผงหลังทิ้ง ลดเลเวลตัวเอง Factory นะครับผม search ขึ้นมืออีกทีหนึ่ง ลงไปต่อครับผมแซกลงมาอีกทีครับ ลดเลเวลตัวเองครับเป็นเลเวล3ลงมา หวด และหวดไปเลยครับ เรียกว่ามือเยอะมากเลยนะครับผมผลจากโคคาโมคาม่าคัตนี่ไม่ค่อยจะมีปัญหากับ deck เราเลยนะ เพราะว่าผลจาก Factory ที่ทำให้เราสามารถ search การ์ดออกมาได้เยอะๆเลยนะครับ Deck นี้ความเก่งประมาณกลางๆนะโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ไม่น่าจะใช่ meta deck แต่ก็เป็น deck ที่เล่นสนุกได้แน่นอนรับประกัน ยิงเคลียร์แผงหลังก่อนครับ ลงไปนะครับ ลงและบิดไปนะครับ ลงต่อยทีหนึ่งนะครับ ทำการลดเลเวลตัวเองครับและก็อัญเชิญมาเลยนะครับ ต่ออีกนิดนึง ดึงการ์ดจากสุสานเข้ามา ต่ออีกสักนิดครับ Gladiator Beast นะครับ ตีมานะครับผมคาม่าคัตจับทิ้งไป จั่วการ์ดขึ้นมาดึงการ์ดมาครับ เอฟเฟกต์ทำงานเดิน search ขึ้นมืออีกทีหนึ่ง ตีเข้าไปครับผมเรียบร้อยไปทั้งแถบ <laughs> หวดมาโดนครับ เปลี่ยนร่างครับ เป็นตัวใหญ่นะครับผมในส่วนนี้ Gladiator Beast ลงไปนะครับผมแท็บนะครับผม ดึงการ์ดนะครับผม ดึงเลเวล4เข้ามานะครับผมเปลี่ยนตัวเองเป็นเลเวล5เปลี่ยนตัวเองเป็นเลเวล5ครับผมอัญเชิญมาเลยครับ หวดเข้าให้สักหนึ่งทีนะครับ ลงการ์ดไปนะครับผมอัญเชิญต่อนะครับ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของ deck นี้นะครับ ก็เราก็เลือกได้เลยนะว่าจะเล่นยังไงนะครับผมถ้าเกิดรู้สึกว่า rank 4เรียกยากนะครับผมก็เปลี่ยนตัว Rabbit ครับผมแล้วก็ไปใช้ตัวอื่นนะมันจะทำให้ตัวของ rank 4เนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับอันนี้ผมเน้นในส่วนของ rank 3นะครับผมเพื่อเน้นในส่วนของการอัญเชิญพิสมานะก็เลยมาเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดท่านไหนนะครับอยากจะอัญเชิญ rank 4ให้ง่ายขึ้นกว่านี้หรืออัญเชิญ rank 5นะครับผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมเป็นตัวที่มีความสามารถในการอัพเลเวลตัวเองได้นะครับผมอันนี้มีหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็น Soldier ก็ได้นะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของ Warrior ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันมีหลายตัวครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของ Dog นี่ก็ได้นะครับพวกนี้เขาสามารถเปลี่ยนเลเวลตัวเองเป็นเลเวล5ได้นะก็พอเป็นเลเวล5ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถลง Shark ครับผมพอลง Shark เสร็จปุ๊บอัพเลเวล Shark เป็น5ก็คือจบแล้วนะครับดังนั้น deck นี้ก็เลยค่อนข้างจะเล่นง่ายนะก็เอาง่ายๆก็คือเอา Rabbit ออกใส่ Soldier 2ใบทีนี้ก็ rank 4ก็เล่นสบายบือแล้วครับ โอเคนะครับหลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมหาการ์ดจากไหนบ้างอ่ะพิสมาครับผมพิสมานี่อันนี้ง่ายๆครับผมไปกระทืบครับผมเอฟินิกครับผมตัวส่วนนี้อัพเลเวลนะครับผมก็ได้แล้วนะอัพเลเวลเอฟินิกก็ได้มาใช้ละ ถัดมาครับผมตัวของ Shark ครับผมก็อยู่ในชุดของฮะไอเกียร์เนี่ยแหละครับผมวอเทคนะครับ เช่นเดียวกันนะครับผมพวกนี้รู้สึกจะอยู่ชุดเดียวกันหมดเลยนะครับนี่อัพเลเวลนะครับตัวแรดนะครับผมอัพเลเวลเพื่อนของยูมะนะและบิดนะครับผมก็อยู่ในชุดของ Vortex เช่นเดียวกันนะครับ ที่เหลือก็การ์ดยิงแผงหลังนะครับ Factory นะครับผมก็อยู่ชุดเดียวกันนะครับ คามาคัตอันนี้การ์ดกับดักสามัญนะครับผมอันนี้ก็เลือกเอาได้เลยนะไม่ต้องใส่คามาคัตก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้คิดว่าเป็นกับดักที่แรงที่สุดของเราก็แล้วกันขัดเกมฝ่ายตรงข้ามได้ก็พอแล้ว ส่วนกับดักโซลมอนอันนี้แลกครับผมในส่วนของตั๋ว rank นะครับผมเอาตั๋ว rank มาแลกได้เลยนะครับ ส่วน monster นะครับผมที่ใช้ในส่วนของ Wing-up นะครับผมก็อยู่ในชุดเดียวกันนะครับผมชุดของ Vortex เช่นเดียวกันอันนี้เปิดหาได้ตามใจชอบเลยส่วน Hope นะครับผม Hope ก็อยู่ในชุดของ Shining of Hope นะส่วน Hope Ray มันมากับ skill อยู่แล้วนะครับส่วน skill ก็ไปทำ quest ครับผมแล้วมันก็จะ drop มาให้เลยนะครับ โอเคอันนี้ก็คือ deck Wing-up นะครับ ก็เอาไปลองจัดเล่นได้เลยนะครับ วันนี้ผมฮอสแคทก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ